บทที่ 3377 เมื่อได้ยินเกาคังบอกว่าพบที่อยู่ของหยางเฉินแล้ว เกาเจิ้งชางก็รู้สึกตื่นเต้นทันที เกาเจิ้งชางชัดเจนมากว่าตราบใดที่หยางเฉินถูกกำจัดได้ ก็จะมีคนที่สามารถคุกคามการดำรงอยู่ของเขาในโลกบูโบราณกลางนี้น้อยลง สำหรับผู้มีอำนาจคนอื่นๆ เกาเจิ้งชางไม่เคยให้ความสนใจพวกเขามากนัก และคนเดียวที่ทำให้เขากลัวอย่างแท้จริงก็คือหยางเฉิน ท้ายที่สุดแล้วหยางเฉินแข็งแกร่งกว่าเขาในโลกบูโบราณกลาง มีเพียงเกาคังที่อยู่ข้างๆเขาเท่านั้นที่สามารถจัดการกับหยางเฉินได้ เกาเจิ้งชางกล่าวด้วยความเคารพต่อเกาคัง ทันที ถ้าอย่างนั้นขอฝากเรื่องนี้ไว้ที่ท่านเกาคังนะครับ เกาคังยิ้มเบาๆ เราจะสุภาพอะไรได้อีกระหว่างคุณกับฉันมีอะไรที่ต้องเกรงใจ แม้ว่าเกาเจิ้งชางจะไม่ถามเกาคังก็ตาม หากแต่เขาจะยังคงออกมาเกาคังจะถือคำสั่งของอดีตเจ้าเมืองแห่งเมืองซวนหวู่มาช่วยเกาเจิ้งชางผ่านวิกฤต เกาคังรู้ดีว่าถ้าเขาไม่ออกมาด้วยตัวเองและพึ่งพาขยะ เช่น เกาเจิ้งชาง มีแนวโน้มมากที่หยางเฉินจะทำให้พวกเขาหวาดกลัวอีกครั้ง และในท้ายที่สุดหยางเฉินก็จะจัดการทีละคนอย่างเงียบๆ เกาคังได้สัญญากับเจ้าเมืองคนก่อนของเมืองซวนหวู่ว่าเขาจะปกป้องเมืองซวนหวู่แม้ว่าจะต้องเสียชีวิตก็ตาม ดังนั้นตอนนี้เมื่อเกาเจิ้งชางเผชิญกับอันตราย เขาไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องออกมาข้างนอกด้วยตนเอง หลังจากใช้ทักษะลับแล้วเกาคังก็พบร่องรอยของออร่าที่เหลืออยู่ของหยางเฉินบนศพหลายศพ ซึ่งเป็นเรื่องยากสำหรับนักบู๊ธรรมดาที่จะค้นพบ แต่เทคนิคลับของเกาคังไม่ใช่สิ่งที่คนธรรมดาสามารถทำได้ ไม่เพียงแต่ทดสอบทักษะของเขาเท่านั้น แต่ยังต้องใช้พลังงานเป็นจำนวนมาก ในขณะนี้พลังงานชี่ในร่างกายของเขาเกือบจะหมดลงแล้ว หากไม่ได้รับการสนับสนุนอย่างแข็งแกร่งจากเกาคัง ก็คงเป็นเรื่องยากที่จะทำมันให้สำเร็จ ในขณะนี้ความเข้าใจของเกาคังเกี่ยวกับที่อยู่ของหยางเฉินนั้น แม่นยำมากกว่ากลิ่นที่รับได้จากจมูกของสุนัขเสียอีก ต่อมาเกาคังเล่าตำแหน่งที่แน่นอนของหยางเฉินให้เกาเจิ้งชางฟัง และเขาใช้การฝึกฝนเพื่อฟื้นฟูพลังที่หมดไปในร่างกายของเขา หลังจากทราบที่อยู่ของหยางเฉินแล้ว ดวงตาของเกาเจิ้งชางก็เป็นประกาย เจ้าหนูมาดูกันว่าคราวนี้แกจะไปไหนความตายของเจ้ากำลังจะมาถึง เนื่องจากการมีอยู่ของหยางเฉินเกาเจิ้งชางจึงฝันร้ายเกือบทุกวัน ไม่นานหลังจากนั้นเกาคังก็รู้สึกถึงเสียงฝีเท้ามากมายจากทั่วทุกมุม เห็นได้ชัดว่าผู้นำกลุ่มที่มีอำนาจจากเมืองซวนหวูมาถึง เจ้าเมืองเกาเจ้าสารเลวหยางเฉินนั่นอยู่ที่ไหน รีบออกเดินทางกันเถอะ เจ้าเมืองเกาไอ้หมอนั่นอยู่ที่ไหน เราทุกคนพร้อมแล้วทันทีที่เราเห็นร่างของชายคนนั้น เราสัญญาว่าจะฆ่าเขาทันทีและฉีกมันออกเป็นชิ้นๆ ผู้แข็งแกร่งในเมืองซวนหวู่ยังไม่ลืมว่าพวกเขาถูกหยางเฉินปราบปรามอย่างไร เมื่อพวกเขาอยู่ในเมืองพยัคฆ์ขาว ตอนนี้เมื่อได้เรียนรู้ว่าหยางเฉินเป็นเพียงนักบู๊ที่ออกมาจากโลกคาราวาสและตอนนี้เขาได้หลบหนีจากเมืองพยัคฆ์ขาวแล้ว ครู่หนึ่งนักบู๊เหล่านี้ในเมืองซวนหวู่รู้สึกว่าพวกเขามีความสามารถอีกครั้ง และพวกเขาทั้งหมดโห่ร้องที่จะฆ่าหยางเฉินทันที เมื่อเกาเจิ้งชางเห็นว่าผู้มีอำนาจทั้งหมดในเมืองซวนหวู่มาถึงแล้ว แม้แต่ผู้นำนิกายบางคนจากเมืองพยัคฆ์ขาวและเมืองชิงหลงที่เป็นเพื่อนกับพวกเขาก็รีบเข้ามาทันที เกาเจิ้งชางเป็นผู้นำทันทีในขณะนี้เขารู้สึกเหมือนเขาเป็นราชาแห่งโลกบูโบราณทั้งหมด ทันทีเกาเจิ้งชางโบกมือ ทุกคนโปรดตามฉันมาเด็กคนนั้นหยางเฉินอยู่ไม่ไกลจากเรามากนัก เพียงครึ่งชั่วโมงจากการเดินทางก็น่าจะเจอเขาแล้ว หากพบเด็กคนนั้นในภายหลัง ทุกคนต้องไม่ใจอ่อนวิธีการของเด็กคนนั้นแปลกมาก ทุกคนสามารถลงมือและบิดหัวของเขาได้ ถ้าใครสามารถสังหารของหยางเฉินได้ ฉันจะให้รางวัลเขาด้วยหินอาถรรพ์คุณภาพสูง 5 ล้านก้อน บทที่ 3378 เจ้าเมืองผู้ยิ่งใหญ่ เหล่าเจ้าสำนักและผู้แข็งแกร่งของเมืองซวนหวู่ปรากฏตัว แม้ว่าพวกเขาจะไม่ได้รับอะไรเลย พวกเขาก็อยากจะกำจัดหยางเฉินอยู่แล้ว พวกเขารู้ดีว่าถ้าพวกเขาสามารถสังหารหยางเฉินในการต่อสู้ครั้งนี้ได้ พวกเขาจะมีชื่อเสียงในโลกบูโบราณกลางอย่างแน่นอน ตอนนี้เมื่อรู้ว่าเกาเจิ้งชางจะให้รางวัลเป็นหินอาถรรพ์คุณภาพสูงจำนวน 5 ล้านก้อน ดวงตาของชายผู้ทรงพลังทุกคนก็กลายเป็นสีแดง เจ้าเมืองเกาผู้ยิ่งใหญ่ เจ้าเมืองเกาคู่ควรกับการเป็นเจ้าเมืองของเมืองซวนหวู่ของเราอย่างแท้จริง ท่านใจดีกับการกระทำของเรา และท่านยังสามารถค้นหาที่อยู่ของหยางเฉินได้ ท่านเป็นเหมือนพระเจ้าจริงๆ เกาเจิ้งชางเป็นราชาที่ยอดเยี่ยมที่สุดในโลกบูโบราณของเรา จู่ๆหูของเกาเจิ้งชางก็ผึ่งขึ้นพร้อมกับเสียงที่ประจบประแจงของผู้นำกลุ่มที่ทรงพลังเหล่านี้ มุมปากของเกาเจิ้งชางก็ยกขึ้นสูง และความภาคภูมิใจในตัวเขาดวงตายังไม่สามารถปกปิดมันได้ หม่าซือหลงที่อยู่ด้านข้างยังชื่นชมความสามารถของเกาเจิ้งชาง โดยบอกว่าเขาสามารถค้นหาที่อยู่ของหยางเฉินผ่านรัศมีของคนตายหลายคน ซึ่งดีกว่าพระเจ้าเสียอีก แต่หม่าซือหลงก็ได้ดูเกาเจิ้งชางในใจมานับครั้งไม่ถ้วน โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเห็นเกาเจิ้งชางมีท่าทางภาคภูมิใจ ซึ่งทำให้หม่าซือหลงหมั่นไส้มากยิ่งขึ้น เจ้าหมาเฒ่าเจ้าไม่ได้รู้ที่อยู่ของไอ้สารเลวนั่นหรอกหรือ ทำไมเจ้าไม่สามารถแก้ไขมันได้ด้วยตัวเอง และยังต้องเรียกคนที่แข็งแกร่งทั้งหมดในเมืองซวนหวู่ไปด้วย ฉันจะพูดยังไงดีล่ะ ในอนาคตหากเจ้าไม่ถูกฉันฆ่า เจ้าก็อยู่ใต้เท้าของฉัน หมาซือหลง แม้ว่าหมาซือหลงจะไม่กล้าแสดงความไม่พอใจต่อเกาเจิ้งชาง แต่การสาปแช่งและดูถูกเกาเจิ้งชางในใจสิ่งนี้ไม่ได้ส่งผลกระทบต่อเขาเลยแม้แต่น้อย โดยภายนอกหมาซือหลงกำลังติดตามเกาเจิ้งชางด้วยรอยยิ้มที่เป็นมิตรบนใบหน้าของเขาและกล่าวว่า เจ้าเมืองเกาเป็นเพียงไอดอลของฉัน ขอบคุณเจ้าเมืองเกาที่สามารถค้นหาที่อยู่ของหยางเฉินได้ ผู้ชายคนนั้นกล้าที่จะทุบร้านยาของฉัน แน่นอนว่าฉันสามารถใช้โอกาสนี้เพื่อแก้แค้นได้ เกาเจิ้งชางพูดด้วยรอยยิ้ม อาจารย์หมาคุณกล่าวเกินไปแล้วไม่จำเป็นต้องกล่าวขอบคุณจากนี้ไปพวกเราทั้งหมดจะขึ้นอยู่กับปรมาจารย์หมาที่จะกำหนดวิธีโจมตีเด็กหนุ่มหยางเฉิน เกาเจิ้งชางและหมาซือหลงตบไหล่และหัวเราะตลอดเวลา พวกเขาดูเหมือนเป็นพี่น้องที่ดีต่อกัน แต่จริงๆแล้วพวกเขามีความคิดเป็นของตัวเอง และทั้งคู่ก็อยากจะจัดการกันและกัน อย่างไรก็ตามพวกเขาทุกคนรู้ดีว่านี่ไม่ใช่เวลาที่พวกเขาจะต้องดำเนินการระหว่างกัน สิ่งที่สำคัญที่สุดคือการทำงานร่วมกันเพื่อจัดการกับหยางเฉินก่อน ประมาณครึ่งชั่วโมงต่อมาผู้แข็งแกร่งจำนวนมากก็มาถึงชายแดนเมืองซวนหวู่ หากพวกเขาเดินหน้าต่อไปในไม่ช้า พวกเขาจะเข้าสู่เมืองหงไฟ ท่านเจ้าเมืองเกาเด็กคนนั้นคือหยางเฉินซ่อนตัวอยู่ในเมืองหงไฟจริงๆเหรอ เราจะเข้าไปในเมืองหงไฟตอนนี้เลยเหรอ เมื่อมองดูสภาพแวดล้อมตรงหน้าก็มีคนถามเกาเจิ้งชางทันที ในเวลาเดียวกันมีคนพูดด้วยสีหน้าเคร่งขรึม ถ้าผู้ชายคนนั้นซ่อนตัวอยู่ในอาณาเขตของเมืองหงไฟจริงๆ และเรารีบเข้าไปแบบนี้ และถูกพวกเขาค้นพบเมืองหงไฟ จะเริ่มสงครามกับเราทันที แม้ว่าคนเหล่านี้จะหยิ่ง แต่พวกเขาก็ตระหนักดีถึงความหวาดกลัวของเมืองหงไฟ หากพวกเขาเริ่มทำสงครามกับเมืองหงไฟเกี่ยวกับเรื่องนี้ พวกเขาไม่อยากให้มันเกิดขึ้น ถ้าพวกเขาจะฆ่าคนที่แข็งแกร่งเพียงคนเดียว พวกเขาก็จะไม่มีอะไรต้องกลัว เมื่อเห็นว่ามีคนกลัวเมืองหงไฟเกาเจิ้งชางก็ดูโกรธ ก่อนที่เกาเจิ้งชางจะพูดได้หมาซือหลงก็พูดด้วยความโกรธทันที อาจารย์จางความกล้าหาญของท่านหายไปตั้งแต่เมื่อไหร่ มันเป็นเพียงเมืองหงไฟเมืองใหญ่ที่มีผู้หญิงคอยปกป้อง จะกลัวอะไรอีกเล่า หากเมืองหงไฟกล้าเริ่มสงครามเจ้าเมืองเกาของเราจะบดขยี้เมืองหงไฟของพวกเขาในเวลาเพียงไม่กี่วินาที ถ้าใครกลัวก็ออกไปซะ บทที่ 3379 เกาเจิ้งชางขมวดคิ้วอยู่พักหนึ่ง แม้ว่าจะรู้สึกดีที่ได้รับการยกย่องในความแข็งแกร่งของเขา แต่เขาก็กังวลว่าหากคำพูดของหมาซือหลงแพร่ออกไปถึงหูเมืองหงไฟ เกาเจิ้งชางยังคงรอการมาถึงของชายผู้แข็งแกร่งที่อยู่เบื้องหลังเมืองซวนหวูของพวกเขา ก่อนที่ผู้แข็งแกร่งนั้นจะมาถึง เขาไม่เต็มใจที่จะเริ่มสงครามกับเมืองหงไฟ ตอนนี้เขารู้ว่าหยางเฉินไม่ได้เข้าไปในเมืองหงไฟผ่านทางเกาคัง ดังนั้นเขาจึงเรียกทุกคนให้มองหาหยางเฉินทันที มิฉะนั้นถ้าหยางเฉินอยู่ในเมืองหงไฟ เขาจะไม่กล้าเข้าไปในลักษณะอันยิ่งใหญ่เช่นนี้แน่ อย่างน้อยเขาก็จะแอบเข้าไปในเมืองหงไฟ กับผู้แข็งแกร่ง2-3คนที่ไว้ใจได้ เพื่อขจัดความกลัวของเมืองหงไฟในใจของผู้นำนิกายบางคน เกาเจิ้งชางกล่าวอย่างเย็นชา เจ้าสำนักหมาพูดถูกมันเป็นแค่เมืองหงไฟฉัน เกาเจิ้งชางไม่เคยกลัวมันเลย ถ้าเมืองหงไฟกล้าเริ่มสงคราม ฉันจะทำให้เมืองหงไฟหายไปจากโลกบูโบราณกลางทันที อย่างไรก็ตามพวกคุณซึ่งเป็นผู้นำนิกายที่กล้าหาญน้อยกว่าก็ไม่ต้องกังวล เพราะหยางเฉินยังอยู่ในเมืองซวนหวูของเรา ไม่ไกลข้างหน้านี่เอง หลังจากได้ยินคำพูดเหล่านี้ ผู้นำนิกายที่ปอดแหกหลายคนต่างหน้าแดง และก้มศีรษะลงพลางรู้สึกโล่งใจ เกาเจิ้งชางยังคงเดินหน้าต่อไปตามจุดหมายปลายทางที่เกาคังเคยบอกเขามาก่อน เกาเจิ้งชางมองไปรอบๆขณะที่เขาเดินมองหาที่อยู่ของเกาคังโดยกังวลว่าเกาคังจะไม่มากับเขา หลังจากมีประสบการณ์ก่อนหน้านี้ของหม่าซือหลงที่เป็นผู้นำคนเหล่านี้และถูกหยางเฉินทำให้หวาดกลัวในขณะนี้เกาเจิ้งชางก็มีความกังวลเล็กน้อย แต่ก่อนที่หม่าซือหลงและคนอื่นๆจะมาถึงเกาคังก็หายตัวไปก่อนที่เกาเจิ้งชางจะสังเกตเห็นราวกับว่าเขาไม่เคยปรากฏตัวข้างๆตัวเองเลยด้วยซ้ำแม้ว่าเกาเจิ้งชางจะชื่นชมวิธีการของเกาคังแต่เขาก็กังวลมากว่าเกาคังจะจากไปแล้ว ยิ่งเขาเข้าใกล้ตำแหน่งของหยางเฉินมากเท่าไหร่หัวใจของเกาเจิ้งชางก็ยิ่งเต้นเร็วขึ้นมากเท่านั้น เพื่อไม่ให้คนอื่นตื่นตระหนกเกาเจิ้งชางโบกมือให้ทุกคนเงียบไว้พวกเขาทั้งหมดกลั้นหายใจและก้าวไปข้างหน้าอย่างระมัดระวัง แต่ถึงกระนั้นหยางเฉินซึ่งกำลังฝึกอยู่ในถ้ำใกล้ๆก็ยังคงค้นพบการดำรงอยู่ของพวกเขา เดิมทีหยางเฉินกำลังสกัดยาอายุวัฒนะด้วยสมุนไพรที่เขาเลือกเดิมทีเขาคิดว่ามันค่ำแล้วและคงจะไม่มีมนุษย์อยู่แถวนี้อย่างมากก็จะมีสัตว์ดุร้ายเดินผ่านไปมา เพื่อที่จะใช้ชี่ทิพย์มากขึ้นสำหรับปรับแต่งยาอายุวัฒนะหยางเฉินไม่ได้จัดเตรียมรูปแบบภายนอกไว้ไกลเกินไปแต่เพียงจัดเรียงไว้ใกล้ๆถ้ามีสัตว์ร้ายตัวใดผ่านมาเขาจะค้นพบพวกมันทันที เป็นผลให้ในขณะที่ท้องฟ้าเริ่มมืดหยางเฉินสังเกตเห็นการเคลื่อนไหวในรูปแบบที่จัดอยู่ด้านนอก หากมีการเคลื่อนไหวเพียงครั้งเดียวหยางเฉินก็จะสงสัยว่าอาจเป็นแค่สัตว์ร้ายที่ผ่านไปมาและจะไม่สนใจเลย แต่ในขณะนี้ด้วยการรับรู้ถึงรูปแบบภายนอกหยางเฉินค้นพบว่ามีรัศมีจำนวนนับไม่ถ้วนที่เข้ามาใกล้อย่างรวดเร็ว หยางเฉินดูเคร่งขรึมอยู่ครู่หนึ่ง และโดยธรรมชาติแล้วเขาก็รู้ดีว่ามันเป็นไปไม่ได้เลยที่สัตว์ร้ายมากมายจะปรากฏตัวพร้อมกัน ดังนั้นหยางเฉินจึงเปิดเผยจิตสำนึกทางจิตวิญญาณของเขาทันที เพื่อตรวจสอบ เมื่อเห็นอีกฝ่ายหยางเฉินก็เริ่มวิตกกังวลแม้ว่าเขาจะมองเห็นไม่ชัดเจนว่าใครกำลังเข้ามาใกล้ แต่เขาก็รู้สึกได้ว่ารัศมีของผู้แข็งแกร่งเหล่านี้นั้นมีพลังเพียงใด มีนักบู๊จำนวนมากที่มีความแข็งแกร่งที่น่าสะพรึงกลัว เป็นไปได้ไหมว่าคนเหล่านี้มาจากเมืองซวนหวู่และค้นพบฉันแล้ว หยางเฉินพึมพำซึ่งทำให้เขาตกใจมาก ในช่วงเวลานี้หยางเฉินคิดว่าเขาซ่อนตัวเองได้ดีมาก แม้แต่ออร่าของมนุษย์บนร่างกายของเขาก็ถูกซ่อนไว้ มีสัตว์ร้ายมากมายผ่านไปมาก็ยังไม่สังเกตเห็นการมีอยู่ของเขา แต่ตอนนี้ผู้มีอำนาจหลายคนได้ค้นพบสถานที่แห่งนี้ ซึ่งเกินความคาดหมายของหยางเฉิน